สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ สอง มิถุนายน หกห้า เรามีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียดนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Steed หกร้อย ทะเบียนแท้นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ ให้ดูสภาพรถรอบคันก่อนนะครับ คันนี้บอกเลยสวยจัดนะครับ ที่สำคัญทะเบียนแท้ด้วยครับ ทรงนี้ทะเบียนแท้หายากนะครับ ขอบคุณเจ้าของรถจากอุบลราชธานีก่อนนะครับ ที่ติดต่อ CTW เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่นึกถึงเรานะครับ ก็คันนี้ให้ลูกน้องไปดูยกเลยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมาก ใหม่ยันยางนะครับ ขอแค่ทะเบียนแท้ส่งได้นะครับ ราคาคุยกันเรียบร้อยครับ โอเค เราพร้อมยกอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ ระหว่างดูสภาพโดยรอบก็ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ Honda Steed นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เป็น Steed สี่ร้อย กับ Steed หกร้อย นะครับ ผลิตมาแค่ สอง รุ่นนะครับ ต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันที่เลขคอเลขเครื่องแล้วก็เกียร์นะครับ ก็ถ้าเป็น Honda Steed หกร้อย เลขคอจะเป็นรหัส พี ซี สองหนึ่ง เครื่องจะเป็น พี ดี ศูนย์หก อี นะครับ ในกรณีถ้าเป็น Steed สี่ร้อย จะเป็นเลขคอจะเป็น เอ็น ซี สองหก เลขเครื่องจะเป็น เอ็น ซี สองห้า อี นะครับ แล้วก็เกียร์ของ Steed หกร้อย จะมีทั้งหมด สี่ เกียร์นะครับ ส่วนเกียร์ของ Steed สี่ร้อย ก็จะมีทั้งหมด ห้า เกียร์นะครับ วิธีดูง่ายๆ คือนอกนั้นรูปทรงเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันที่พวกเครื่องคาบูกล่องไฟนะครับ แล้วก็พวกเกียร์นะครับ ถ้าดูตาเปล่าเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็น สี่ร้อย หรือ หกร้อย นะครับ วิธีดูง่ายๆก็คือ หนึ่ง เดินเข้าไปดูเลขคอก่อนนะครับ หกร้อย แท้นะครับ จะเป็นเลขคอนี่ครับ พี ซี สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะเป็น พี ดี ศูนย์หก อี นะครับ นะครับ โอเค ถ้าเราดูเลขคอเลขเครื่องนี้ หกร้อย แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็เพื่อความรอบคอบนะครับ ไปดูที่เกียร์รถอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัว หกร้อย จะมีทั้งหมด สี่ เกียร์นะครับ วิธีดูง่ายๆ ตบหนึ่งนะครับ งัดต้องได้สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วมันต้องงัดไม่ได้อีกนะครับ ถ้างัดได้อีกมีสี่เนี่ย แสดงว่าไม่ใช่หกร้อยละ ถ้าห้าเกียร์นี่เป็นสี่ร้อยนะครับ หกร้อยต้องมีสี่เกียร์นะ ก็คือตบหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ได้แค่นี้นะครับ ถ้ามีแค่นี้โอเค หกร้อยแท้นะครับ แต่ถ้าดูจากเลขคอเลขเครื่องแล้วก็น่าจะชัวร์ครับ แต่ว่ามาดูที่เกียร์อีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อเช็คว่าให้มันเป็นหกร้อยจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคน เอารถมาขายนะครับ บอกว่า Steed หกร้อยแต่ผมเห็นเลข เลข เอ่อเลขคอเนี่ยเป็น Steed สี่ร้อยแต่ว่าวางเครื่องหกร้อย มันก็ได้ครับ มันก็มันก็ถามมันก็ถือเป็นหกร้อยนะ แต่ว่าถ้าถามผมมันไม่ใช่หกร้อยแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันคือเฟรมสี่ร้อยวางหกร้อยนะครับ ถ้าหกร้อยเลขคอเลขเครื่องต้องเป็นหกร้อยนะครับ โอเค อันนี้สำหรับใครที่สนใจรถนะครับ มีเพลงประกอบนิดนึงนะครับ น่าจะมีงานบวช <laughs> บ้านอยู่ใกล้วัดก็ประมาณนี้ โอเค ส่วนรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ คันนี้สวยนะ เอาความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นผมแจ้งเพื่อนๆก่อนนะ บางที เอ่อ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ การรีวิวเนี่ยผมอาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะครับ CTW เรา รู้สึกไงเราก็รีวิวไปแบบนั้นนะครับ ไม่มีประดิษฐ์คำไม่มีแบบ ใช้คำพูดสวยหรูอะใช่ไหมคือ ถ้าใครมาดูแล้วมันอาจแบบเฮ้ยไม่ได้ความรู้มากมาย ส่วนตัวผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าคือที่ร้านถ้าท่านดูย้อนไปดูคลิปเนี่ยก็จะรีวิวมานี้ ถ้าท่านชอบท่านรับได้ท่านก็ชมนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านท่านก็เลื่อนผ่าน นะครับ ก็ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่มืออาชีพ แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ กับลูกค้าทุกคนกับลูกค้าที่เข้ามาดูที่ร้านนะครับ โอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Steed หกร้อย นะครับ ล้อหน้าเดิมนะครับ ขอบ สิบเก้า นะครับ ล้อหลังขอบ สิบห้า ยางใหม่มากนะครับ ยางเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ลายไฟ ยางยอดนิยมของรถ chopper นะครับ ดอกเต็ม เอาง่ายๆคือยางใหม่นะครับ ใหม่ยันยางคันนี้ นะครับ เรื่องยางเหมือนท่านซื้อรถพร้อมซื้อยางใหม่ นะครับ ตัดเรื่องยางไม่ได้เลย โอเค ตัวล้อนะครับพ่นดำมาทั้งดุมแล้วก็ซี่ลวดนะครับ ทำมาดีนะ ผมเดาว่าน่าจะ powder coat มานะ นะครับ ไม่น่าจะพ่นธรรมดานะครับ ยางมีเอาชอล์กขีดสีขาวนิดหน่อย นะครับ มีสีแดงด้วยนะครับ สวยอยู่เข้ากับตัวรถนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะมีที่หุ้มโช้คนะครับ ทำมาอย่างดีนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยครับ ปกติเราจะเห็นว่ามันขาดบ่อยใช่ไหม อันนี้ทำมาดีครับ ไม่มีขาดเลย ไฟเลี้ยวแต่ง ไฟหน้าแต่ง ไฟหน้าใส่ตะแกรงมานะครับ ข้างบนก็มีพวก สายเบรกที่เป็นสายถักนะครับ สายคลัตช์สายอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ มันเขียนว่า Racing Super Clutch เนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าคลัตช์คันนี้มันนิ่มมาก นะครับ มันนิ่มแบบนิ่มโคตรๆอ่ะ มือเดียวแบบ อืม ผมไม่ ไม่ค่อยเจอพวกรถเก่าๆคลัตช์นิ่มนะ คันนี้คลัตช์นิ่มขี่ขี่สบายมากนะครับ ไมล์ใช้ได้หมดนะครับ ไมล์เดิมสายไมล์อยู่ครบนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะมีประกับ ก้านเบรกก้านคลัตช์ปั๊มเบรกบนนะครับ ชุบมานะครับตำหนิฝั่งนี้มีร่องนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่เยอะนะครับ ไม่ซีเรียสมากนะครับ แต่ว่าแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ มีร่องนิดหน่อยตรงนี้ แล้วก็พวกปั๊มเบรกบนอะไรก็ชุบมาก้านเบรกก้านคลัตช์ชุบมานะครับ ประกับสวิตช์ก็ชุบมานะครับ ที่เห็นลอกก็จะมีตรงนี้นิดๆนะครับหนึ่งจุด แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับสองจุดนะครับ มีการติดตั้งวัดโวลต์เพิ่มนะครับ อยู่ตรงนี้เพิ่มบอกเพื่อบอกเอ่อโวลต์ของแบตนะครับ ไมล์วิ่งมาตอนนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน ไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกติดตั้งข้างล่างนะครับ กระจกมองหลัง ไฟเลี้ยวแต่งแฮนด์ตรงนะครับ โอเค ถัดมาก็จะมีแผ่นปิดคอนะครับ ของแต่งด้านข้าง แล้วก็มันมีครอบหม้อน้ำมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ย ผมชอบไอ้ตัวนี้นะ มันดูทำให้รถแบบดูเท่นะครับ ดีกว่าเราใส่หม้อน้ำเปล่าๆเนี่ย พอเราใส่ไปเนี่ยมันจะดูหม้อน้ำแบบลาดๆลงมานะครับ แล้วก็มันก็มีประโยชน์นะ เวลากันพวกโคลนที่จะเข้าไปนะครับ มันอาจจะโดนตรงนี้ก่อนนะครับ สวยงามนะครับหม้อน้ำสะอาดนะครับ ถ้าสังเกตเฟรมสังเกตอะไรเงี้ย คือรถแบบรักษามาดีนะครับ ดูรู้ดูรู้เลยว่ามันสะอาดเนี่ย ดูแบบไม่มีขี้ฝุ่น ไม่มีขี้โคลงขี้โคลนเลย แต่เตออะไรก็ใหม่ หม้อน้ำก็ใหม่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกองเปลือยแต่งนะครับ แต่เป็นคาบูเดิมนะ แต่ทำเป็นกองแต่งเหมือนพวกทรงฮาร์เลย์นะครับ อันนี้ทำสีทองมานะครับ พร้อมติดสติ๊กเกอร์ภาษาญี่ปุ่น ตัวรถเป็นสีแดงนกแก้วนะครับ สตรีทหกร้อยนะครับ สีผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ สภาพสีสวยมาก ติดสติ๊กเกอร์ออกแนวญี่ปุ่นมานะนะครับ สวยอยู่ บางคนหลังนี่ยังเงาเลยครับ ให้ดูชุดสีก่อนครับ น่าจะเป็นรูป รูปอะไรสักอย่างนะครับ สตรีทครับ สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ คันนี้สีสวย ฝาถังแต่งนะครับ ถังสปอร์เตอร์ มีเคปล่าหน่อยๆครับ เบาะนี่หุ้มมาอย่างนิ่มนะครับ น่าจะเป็นเหมือนหนังกลับอะนะครับ โครเมียมสวยนะครับ โครเมียมเครื่องประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ไม่มีลอกไม่มีพองนะครับ ตัวตรงเลขเครื่องเนี่ยลอกให้เห็นกันจัดๆนะครับ ว่าเป็นทะเบียนแท้นะครับ จะได้รู้เลยนะครับ เวลาตรวจโอนนะครับ เพราะบางทีมันพ่นสีมันจะมองไม่เลขเครื่องไม่ชัดนะครับ ก็เน้นลอกมาให้เวลาลอกเลขเครื่องได้เห็นชัดๆนะครับ ท่อแต่งนะครับ คันนี้ท่อผมว่าเสียงเพราะมากนะครับ เวลาถอนนี่มีปุ้ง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 ด้วยนะครับ ฝาข้างแต่งนะครับ พักเท้าแต่งนะครับ เป็นเหมือนพวกทรงสปริงนะครับ ครับ เท่ดีเหมือนกันนะครับ มี กระติกน้ำมาด้วยนะครับ ข้างหลัง จะใส่น้ำอะไรก็ตามแต่เลยนะครับเจ้าของเดิมให้มาเราก็ให้ไปนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแตกนะครับ ยางหลัง ไอ อาร์ ซี ลายไฟดอกเต็มนะครับ ป้ายทะเบียนไว้ด้านข้างนะครับ ทะเบียนกรุงเทพ ภาษีหมดเดือนสิงหานะครับ หกห้า ยังไม่ขาดต่อนะครับ คันนี้ทะเบียนตรวจเอ่อแจ้งใช้รถเขตจตุจักรนะครับ ทะเบียนจตุจักรเลยนะครับ กรุงเทพ ด้านข้างบางโซ่มีกระเป๋าหนังให้นะครับ ไว้เก็บสัมภาระให้ไปด้วยนะครับ เราไม่ถอดออกจริงๆเราถอดแยกขายก็ได้นะครับ ขายลูกค้าใบละพันก็ได้ครับแต่ไม่รู้จะเอาทำไมนะครับ ไปมากับรถอยู่แล้วเราก็ให้ไปด้วยนะครับ ด้านนี้จะใส่ฝาข้างเหมือนพวกของฮาร์เลย์นะครับ ไปครอบแข้งของฮาร์เลย์นะครับ เพิ่ม เพิ่มมิติแข้งให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับ ใครไม่ชอบถอดออกก็ได้นะ แต่ใส่ไว้ก็ ผมว่าก็สวยงามอยู่นะครับ ใครชอบฝาเดิมก็ถอดหมุดออกก็ได้นะครับ แต่เราก็ติดมารถมาอย่างนี้เราก็ให้ไปด้วยนะครับ พวกปั๊มล่างก็ชุบมาด้วยนะครับ โอเค สภาพโดยรวมประมาณนี้ เรามาฟังเสียงเครื่องครับ กุญแจก็เท่นะ ครับ ระบบไฟอะไรติดหมดนะครับ ลองเบิ้ลครับ เห็นควันขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ รถเพิ่งล้างเสร็จนะครับ ควันขึ้นสองอันแสดงว่ารถทำงานติดสองสูบปกตินะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติตอนล้างรถ เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะหายนะครับ ไม่ต้องตกใจ เผื่อแบบเฮ้ยพี่ควันขึ้นรถเป็นไรบ้างเนี่ย <laughs> เพิ่งล้างนะครับ คันนี้ผมเอาไปขี่มาแล้ว ดึงอยู่นะครับ ถ้าถามว่าเทียบกับ สี่ร้อย แรงกว่าเยอะนะครับ เราจะสัมผัสได้ประมาณเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เวลาเราบิดกระแทกออกตัวเนี่ย มันจะกระชากมากกว่า สี่ร้อย มันจะดึงมากกว่า สี่ร้อย นะครับ ต้นมันจะจัดกว่า สี่ร้อย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ด้วยความที่เกียร์มันน้อยเนี่ย รอบมันจะจัดกว่านะครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ หกร้อย แรงกว่าอยู่แล้ว มันห่างกันตั้ง สองร้อย ซีซี นะครับ ก็คือพวก กระบอกสูบข้างในนะครับ มันใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยวิ่งได้เร็วกว่าตัว สี่ร้อย นะครับ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตำหนิคันนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ แทบจะไม่มี ก็คือมีก็เท่าที่ผมบอกก็คืออาจจะมีตรงโครเมียมลอกๆนิดๆ อันนี้นะครับ หนึ่งจุดกับตรงเนี่ยครับ สองจุดที่ผมเห็นนะ แล้วก็อาจจะมีรอยถลอกตรงนี้ สามจุดนะครับ เล็กน้อยทั้งสามจุดนะครับ ส่วนสภาพสีรถสภาพรถ ผมว่าใหม่นะครับ ชุดสีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลย ไม่มีตำหนิเลย เงาเงาสวยๆ รถสะอาดมากนะครับ เจ้าของดูแลดีมาก อันนี้ขอชมนะครับ ความสะอาดดูตรงไหนเนี่ย เราสังเกตพวกเฟรมพวกอะไรเงี้ย เอาสังเกตดุมก็ได้ เนี่ย ความสะอาดเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แบบเอาอะไรล้างเลยนะ ผมแค่ล้างปกตินะ แต่ท่านลองดูในดุม มันสะอาดแล้วพวกเนี่ยร่องล้อเนี่ย คือถ้าสังเกตทุกครั้งผมก็จะเช็ดเช็ดเช็ดใช้แปรงสีฟันขัดขัดเนี่ย อันนี้แทบจะไม่ได้ทำเลยนะครับ ดูอย่างเนี้ยใต้เนี้ยมันต้องมีขี้โคลนดีดถ้าคนไม่รักษาใช่ไหมอันนี้ก็ใหม่ แทบจะไม่มีฝุ่นเลย ไม่มีโคลนเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ รถสะอาดรถสวยนะครับ ก็ ซื้อรถแบบนี้เราก็สบายใจนะ ในฐานะที่เราเป็นคนซื้อเข้ามานะครับ ไม่งั้นบางทีแบบเจอรถเก่าต้องมาเก็บงานอะไรเงี้ยบางทีเหนื่อยพอสมควรนะครับ เห็นแบบนี้เราก็หายเหนื่อยนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของด้วยที่ติดต่อเราเข้ามานะครับ รายละเอียดคันนี้ Honda Steed หกร้อย นะครับ พี ซี สองหนึ่ง สี่เกียร์ตรงรุ่นนะครับ ทะเบียนแท้พร้อมโอน คันนี้ตรวจโอนที่ขนส่งใหญ่จตุจักรมานะครับ ทะเบียนกรุงเทพภาษีหมดเดือนสิงหา หกห้า ยังไม่ขาดต่อนะครับ คันนี้โอนได้ขนส่ง โอนได้ทุกขนส่งทั่วประเทศนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ไม่มีบวกแล้วนะครับ ท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย เราขายราคานี้ เรายกไปส่งให้ท่านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คันนี้ผมบอกเลยถ้าหลุดไป ผมก็ไม่รู้จะหาแบบนี้ได้อีกไหม สวยมากนะครับ และคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานครับ ใครที่พร้อม ใครที่ชอบ หกร้อย จัดเลยครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ไม่ได้อวยเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ รถสวยครับ โอเค รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider ช่วงนี้อาจจะคัดรถมา ยากนิดนึงนะ ก็พยายามเลือกที่แบบสวยๆ จริงๆนะครับ บางทีแบบ บางทีบางท่านเสนอมาอาจจะไม่ผ่านผมบ้างอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ บางทีเราเอามาขายแล้วมันจริงไปยากนะครับ เราก็อาจจะเลือกรถที่มันแบบไปง่ายๆนิดนึงลูกค้าโอเคนะครับ โอเค Steed หกร้อย ทะเบียนแท้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ CTW Rider เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ